สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วและหลวงปู่ยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้กิจกรรมสาธารณประโยชน์สาธารณสงเคราะห์ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา รู้สึกผิดในใจเหมือนกันว่าหลายสัปดาห์แล้วที่ไม่ได้นำปฏิบัติธรรมแต่ก็คิดว่าลูกหลานทุกคนคงจะได้ทำความเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงมันก็คือการทำชีวิตของตน ให้มีธรรมอยู่ในทำนองครองธรรมคิดโดยธรรมพูดเพื่อธรรมปฏิบัติให้เห็นธรรม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างอยู่ในทำนองครองธรรมโดยหลักคิดของศีลธรรมคุณธรรม แต่ที่เราต้องการจะปฏิบัติให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันชัดเจนเป็นพิธีกรรมอันนั้น ก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่รู้สึกผิดเหมือนกันว่าตั้งแต่เลิกเวทีมาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยได้สอนปฏิบัติธรรมมัวแต่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเยอะแยะมากมาย แม้วันนี้ก็เหมือนกันก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ปฏิบัติธรรม เนี่ยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยประมาทหรือเปล่าแต่ก็หวังใจว่าทุกคนคงไม่ประมาทคงจะต้อง หันมาใส่ใจว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงมันก็คือการ มีชีวิตอยู่ อย่างชนิดที่ ปกติ อย่างเป็นผู้ที่ยืนอยู่คิดอยู่พูดอยู่ในทำนองครองธรรมในหลักคิดของศีลธรรมคุณธรรม นั่นคือหลักการปฏิบัติธรรมที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมาได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราคิดว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรมเฉพาะวันนั้นวันนี้เท่านั้นแล้ววันอื่นๆพระพุทธเจ้าหลับไหลไม่ได้ เอ่อไม่ได้เข้ามาอยู่ในกายเราไม่ได้อยู่ในจิตวิญญาณเราไม่ได้อยู่ในหลักคิดคำพูดของเราแสดงว่านั่นไม่ใช่ละ เราต้องมีพระพุทธเจ้าทุกลมหายใจจึงจะเรียกว่าถูกต้องมีพระธรรมทุกลมหายใจจึงจะเรียกว่าใช้ได้มีพระสงฆ์ทุกลมหายใจจึงจะเรียกว่ามีประโยชน์มีสาระ นะทำให้ได้อย่างนี้นะ ก็ใครอยากปฏิบัติให้เป็นเรื่องเป็นราวก็เดี๋ยวรอไป อะไรนะทองผาภูมิเตรียมไปหาที่หลับที่นอนไปเองผ้าผ่อนกันหนาวหนาวเปล่าไม่รู้ ฮะ เออ อ๋อหนาวก็เตรียมไปให้พร้อมแล้วกันเต็นท์เต็นเตรียมไปแต่ว่าอย่าหวังว่าจะไปได้อาคารไปเพราะอาคารพระเขาใช้ นะ ก็ เดี๋ยวรับพรกรวดน้ำรับพรแล้วก็ไปช่วยกัน ทำงาน นะดูว่าของในคลังมี มีเท่าไหร่อย่างไร ที่มีแล้วก็ใส่ ที่ไม่มีก็จดบันทึกเอาไว้แต่สำคัญเอาข้าวสารเป็นตัวตั้งก่อนว่าให้ได้ ห้าพัน ถุง ดูว่าได้พอไหมพอไหมถุงก็ไปถามเขา ข้าวมีในคลังมีเท่าไหร่เอามาใส่ แต่ก็ไม่ใช่ใส่จนหมดแล้วพรุ่งนี้ไม่มีข้าวกินนะ เอาเผื่อๆไว้บ้าง เนี่ย ก็ ตั้งใจกรวดน้ำ ว่าตาม